สวัสดีครับช่วง yodyut เล่าเรื่องมาต่อกับเรื่องหาญท้าในตอนที่หก เมื่อวานเนี่ยพระเอกได้ตำแหน่งเป็นผู้ช่วยทูตและจะได้เข้าร่วมการเจรจาด้วย วันต่อมาพระเอกกับพี่หวังคุยเล่นกันอยู่อยู่ดีๆใต้เท้าเงาก็โผล่มาหาพระเอกบอกว่าเฉินผิงผิงตกอยู่ในอันตรายพระเอกก็บอกเขาอยู่ในสำนักตรวจสอบใครจะไปทำอะไรเขาได้แต่เงาบอกว่ากองหนึ่งของจูเก๋อและกองกำลังส่วนใหญ่ของสำนักถูกส่งไปดูแลอาจารย์จวงเพราะว่าหากเขาตายการเจรจาจะล่ม แต่จริงๆแล้วอาจารย์จวงเนี่ยเป็นแค่ตัวล่อเป้าหมายจริงๆคือตัวเฉินผิงผิงต่างหากและตอนนี้ในสำนักเหลือแต่คนที่อยู่อีกฝั่ง พระเอกก็เลยรีบไปแล้วก็รีบเข็นเฉินผิงผิงนั้นหนีพวกคนที่ไล่ล่าก็ลงไปที่คุกใต้ดินเพราะว่าที่นั่นมีห้องลับให้ซ่อนตัวได้ระหว่างทางเนี่ยก็ผ่านห้องขังของแม่นางซือหลีหลีด้วยห้องลับที่ว่าเนี่ยมันเป็นทางตันนะจริงๆแล้วมันเป็นทางไปสู่ที่คุมขังนักโทษปริศนาคนหนึ่งพระเอกเข้ามาก็นึกถึงซือหลีหลีกลัวว่านางจะได้รับอันตรายก็เลยขอกุญแจไปพานางเข้ามาในห้องลับนี้ด้วย แล้วเขาถามว่านักโทษที่ขังไว้ในห้องนี้มันเป็นใครเฉินผิงผิงก็บอกว่าเป็นปีศาจร้ายตนหนึ่งพระเอกก็ปีนขึ้นไปดูเห็นว่าเป็นชายคนหนึ่งนะมีโซ่จำนวนมากเนี่ยล่ามเขาไว้อย่างแน่นหนาเขาถามนะว่าคนนี้ร้ายกาจนักหรอเฉินผิงผิงก็บอกว่าร้ายมากเขาชื่อเซียวเอินเป็นคนที่ทำให้ขาเขาพิการ จังหวะนั้นไอ้พวกคนที่ไล่ล่าก็พังประตูคุกเข้ามาอีกไม่นานจะต้องหาห้องลับเจอแน่ๆพวกนั้นน่ะเยอะมากฝีมือก็สูงแบบนี้ไม่มีทางรอดพระเอกก็ได้แต่ยืนรอนะเตรียมสู้ตายแต่ว่าใต้เท้าเงาเนี่ยเดินมาบอกว่าผู้นั้นต้องการแค่เฉินผิงผิงถ้าเราฆ่าเขาก็ใช้หัวของเขาเนี่ยแลกชีวิตเราได้พระเอกก็อึ้งไปเหมือนกันอ้าวนี่ชวนทรยศเหรอเนี่ยแต่เขาไม่เอาด้วยนะก็บอกพี่หวังว่าเราออกไปสู้ตายด้วยกัน จังหวะนั้นใต้เท้าเงาก็แย่งมีดไปแล้วก็ออกไปลุยเดี่ยว เฉินผิงผิงก็เฉลยให้ฟังว่าเงาเนี่ยแค่อยากจะลองใจเจ้าแต่ไอ้คนที่ไล่ล่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงคือสำนักตรวจสอบเนี่ยมันมีมาเพื่อตรวจสอบพวกขุนนางใช่ไหมดังนั้นพวกกระทรวงกรมต่างๆเนี่ยย่อมจะไม่ชอบแล้วก็ส่งคนเข้ามาแทรกซึมในสำนักหาโอกาสจัดการเฉินผิงผิง ทีนี้จะหาไอ้พวกคนเหล่านั้นทีละคนเนี่ยมันยากเฉินผิงผิงก็เลยสร้างสถานการณ์เอาตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อล่อจะได้ให้คนพวกนั้นรวมตัวกันแล้วก็โผล่ออกมาให้จัดการทีเดียวเลยซึ่งเงาเนี่ยเขาเก่งในระดับที่คนเดียวสามารถจัดการพวกนั้นได้หมด พอออกมาก็เห็นศพเกลื่อนกลาดนะเงาจัดการคนเดียวเรียบ ส่วนทานจูเก๋อก็กลับมารายงานว่าอาจารย์จวงหายไปก่อนหน้านี้มีเจ้ากรมต่างๆไปเยี่ยมเขามากมายไม่รู้ว่าเขาแอบออกไปกับคนไหนหรือเปล่ารู้แต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่ในห้องเสือพิงผิงก็บอกให้เอารายชื่อคนที่ไปเยี่ยมเขามาแล้วก็ให้จูเก๋อเรียกตัวหัวหน้ากองของสำนักมารวมตัวกัน เขาก็แนะนำให้พระเอกรู้จักหัวหน้ากองหนึ่งจูเก๋อกองสองไม่อยู่กองสามก็อาจารย์ของพระเอกกองสี่เหยียนลู่ไห่กองห้าเป็นหัวหน้าหน่วยทหารม้าดำไม่อยู่เหมือนกันกองหกก็เงากองเจ็ดอยู่เจียงหนานกองแปดชื่อว่าเสวียนจิวดูแลเรื่องแบบพิมพ์อักษร กองสามเนี่ยมีผู้รักษาการแทนก็เป็นศิษย์พี่คนหนึ่งอะนะเขาทดสอบยาพิษกับตัวเองก็เลยนอนป่วยอยู่เฉินผิงผิงก็แจ้งให้ทุกคนทราบว่าฟ่านเสียเนี่ยจะสืบทอดตำแหน่งเขา จูเก๋อก็แย้งนะว่าเขาไม่เหมาะผิงบอกว่าไม่ได้ขอความเห็นนี่คือคำสั่ง หลังจากแยกย้ายจูเก๋อก็เดินมากับเหยียนลู่ไห่เขาบอกว่าตรวจสอบมาแล้วพวกที่ไล่ฆ่าเฉินผิงผิงมีหลายคนที่ชั่วเนี้ยสนิทกับท่าน เหยียนลู่ไห่ก็บอกว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรทุกอย่างล้วนทำเพื่อแคว้นชิ่งเรา ส่วนทางด้านพระเอกก็คุยกับเฉินผิงผิงในห้องนะถามว่าทำไมถึงจะให้เขาสืบทอดตำแหน่งล่ะเขาก็บอกว่าเดิมทีสำนักนี้ก็เป็นของแม่เจ้าข้าแค่ดูแลให้ชั่วคราวเท่านั้น แล้วเขาก็บอกพระเอกว่าถ้ามีอะไรไม่ได้ดั่งใจให้มาบอกมีปัญหาที่แก้ยากไม่ว่าจะเป็นเรื่องลำบากอะไรเขาสามารถจัดการได้หมด พระเอกก็สัมผัสได้ถึงความปรารถนาดีที่เฉินผิงผิงมีให้เขา เห็นผิงไอก็เลยบอกว่าว่าจะทำยามาให้ กลับมาบ้านก็เล่าให้ท่านอาอู่จูฟังบอกว่าเขาเกือบจะบอกชื่อพระกนิษฐาไปแล้วท่านอาก็บอกว่าถ้าเป็นเรื่องฆ่าคนเขาเก่งกว่าเฉินผิงผิงบอกมาคำเดียวจะให้ฆ่าพระกนิษฐาหรือไม่พระเอกบอกว่าไม่ต้องนางคือแม่ของหวานเอ๋อและคนอย่างนางเนี่ยให้โดนฉุดลงจากอำนาจจะเจ็บยิ่งกว่าตาย เวลาผ่านไปการเจรจาก็เริ่มขึ้นพระเอกก็เข้าร่วมด้วยเขารู้ว่าท่านทูตซินเนี่ยเป็นคนของรัชทายาทจากที่ดูเนี่ยเวลาปกติก็ดูยิ้มแย้มไปกันเองแต่เวลาทำงานเนี่ยก็มีชั้นเชิงแล้วก็มีความรู้ความสามารถไม่น้อยเลยส่วนทางฝั่งท่านทูตหลังจากพูดคุยกับพระเอกอยู่หลายครั้งก็รู้สึกว่าเด็กหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเขาหยั่งเชิงอยู่หลายรอบก็ยังประเมินความตื้นลึกหนาบางไม่ออกอย่างหนึ่งที่รู้ก็คือเขาคิดถูกแล้วที่แนะนำรัชทายาทไปว่าสำหรับฟ่านเสียนให้ดึงมาเป็นพวกดีกว่าทำลายทิ้ง ส่วนเรื่องการเจรจาเนี่ยฝั่งเราได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่าทางตงอีเนี่ยต้องขอโทษเราเรื่องการลอบสังหารในขณะที่ทางเป่ยฉีเนี่ยเขาแพ้สงครามชายแดนก็ได้แต่ต้องเจรจาแบบถ่วงเวลาไปเรื่อยๆ วันต่อมามีข่าวสำคัญมากส่งมาจากเป่ยฉีและข่าวนี้ทำให้ความได้เปรียบในการเจรจาเปลี่ยนแปลงไปนั่นคือข่าวว่าสายลับของแคว้นชิ่งที่ส่งไปที่นั่นถูกจับได้แล้ว สายลับคนนั้นก็คือเหยียนปิงอินลูกชายของเหยียนลู่ไห่คนที่พระเอกเคยเจอตอนที่จะเข้าเมืองหลวงนะ เขาเป็นสายลับคนสำคัญเพราะว่าที่แคว้นชิ่งชนะศึกมาได้ตลอดเพราะว่าเขาส่งข้อมูลให้เนี่ยแหละ ฮ่องเต้บอกว่าจะเจรจายังไงก็ได้แต่พื้นที่ที่ยึดมาได้จะไม่คืนให้และต้องได้ตัวเหยียนปิงอินกลับมา และแล้วการเจรจากับเป่ยฉีและตงอีก็ได้ข้อสรุปว่าในส่วนของตงอีเนี่ยเขาก็จะส่งของขวัญมาให้เป็นการขอโทษส่วนทางเป่ยฉีจะมีการแลกตัวนักโทษตัวทางแคว้นชิ่งเนี่ยต้องการตัวเหยียนปิงอินคืนส่วนทางเป่ยฉีต้องการเซียวเอินคืน เซียวเอินก็คนที่อยู่ในคุกใต้ดินนะนะที่เคยทำให้ขาของเฉินผิงผิงเนี่ยพิการ และฮ่องเต้น้อยของเป่ยฉียังต้องการตัวซือหลีหลี่คืนด้วย เมื่อการเจรจาเสร็จสิ้นก็ต้องมีงานเลี้ยงฉลองเป็นงานใหญ่เลยพระเอกในฐานะทูตก็ได้รับเชิญด้วยท่านพ่อก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยวรรณกรรมชั้นยอดถูกแต่งโดยคนเป่ยฉีทั้งนั้นแต่หลังจากที่พระเอกแต่งกลเจ็ดพยางค์ที่งานชุมนุมนักกวีก็กลายเป็นความหวังของแคว้นชิ่งเราดังนั้นในงานเลี้ยงหลายคนเฝ้าจับตามองการประชันระหว่างพระเอกกับอาจารย์จวงพระเอกก็อึ้งเหมือนกันอ้าวกลายเป็นความหวังซะงั้น ก่อนวันงานพระเอกบอกท่านอาว่าจะลงมือในคืนงานเลี้ยงนี่แหละ อูจูบอกว่าจำได้แล้วที่ใต้เตียงไทเฮามีช่องลับกุญแจน่าอยู่ในนั้น พระเอกก็งงนะอ้าวท่านอาไปรู้ได้ไง อูจูก็เล่าว่าแต่ก่อนแม่ของเจ้าเนี่ยชอบแอบเข้าไปค้นดูเผื่อว่าจะมีจดหมายรักให้อ่านพระเอกก็คิดว่าโหแม่สมัยสาวๆเนี่ยน่าจะทั้งซนทั้งแสบขนาดวังหลวงยังกล้าบุกเข้าไป แผนการครั้งนี้ก็คือให้ท่านอาอูจูล่อหัวหน้าขันทีออกไปส่วนพระเอกเนี่ยจะเข้าไปเอากุญแจจากนั้นก็ให้ช่างทำกุญแจทำของเลียนแบบขึ้นมาแล้วก็ต้องเอาของเลียนแบบกลับไปแทนที่ของจริงด้วยเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่ากุญแจหายไป ก็ให้พี่หวานเนี่ยช่วยหาช่างให้ และแล้วก็มาถึงวันงานมีคนไปกันเพียบนะมากันหมดเลยทั้งรัชทายาทองค์ชายรองพระคณิษฐาขุนนางและทูตต่างๆ โกเป่าคุณก็มานะก็ไอคนที่พระเอกเคยเอากระสอบคลุมแล้วกระทืบอ่ะเขาเห็นพระเอกก็รีบปรี่เข้ามาเลยบอกว่าคอยดูเถอะฟ้านเสียนวันนี้ข้าจะดูเจ้าอับอายชื่อเสียงย่อยยับ จังหวะนั้นก็มีใครไม่รู้นะถือกระบี่เข้ามามีคนอธิบายให้ฟังว่าเขามาจากตงอีเป็นศิษย์เอกของกระบี่สี่ทัศนาและเป็นอาจารย์ของนักกระบี่หญิงที่ฟ้านเสียนฆ่าตายไปเขาได้รับอนุญาตเป็นพิเศษให้เอากระบี่เข้ามาได้ และคนสำคัญอีกคนหนึ่งอาจารย์จวงก็มาถึงทุกคนก็ต่างยืนให้ความเคารพ พอฮ่องเต้มางานก็เริ่มขึ้นพระเอกก็ดื่มเหล้าอย่างเมามันทางด้านพระคณิษฐาก็พูดถึงกรเจ็ดพยางค์ขอให้อาจารย์โจเนี่ยช่วยให้ความเห็นหน่อยอาจารย์ก็บอกว่ากรของคุณชายฟ้านโด่งดังไปทั่วเขาได้อ่านดูแล้วมันยอดเยี่ยมมากจริงๆแต่เสียดายที่ว่าคุณชายฟ้านไม่ได้คิดขึ้นเองแต่ว่าขโมยคนอื่นมาอ้าวโหพูดมาอย่างนี้ในห้องก็ฮือฮากันใหญ่ แต่พระเอกไม่สนใจนะดื่มต่อไปอยากจะพูดอะไรก็พูดไม่มีหลักฐานซะหน่อยอาจารย์โจก็บอกกรเนี้ยคนแต่งคืออาจารย์ของเขา แล้วเขาก็งัดหลักฐานขึ้นมาเป็นกรเดียวกับฟ้านเสียนแต่ว่าเขียนด้วยลายมือสวยงามสิ่งที่พิสูจน์ว่าเป็นต้นฉบับก็คือกระดาษที่ใช้เนี่ยมันเป็นของเก่าหลายปีแล้ว ทางกัวเป่าคุณเห็นโอกาสก็ออกมากราบทูลบอกว่าฟ้านเสียนเนี่ยทำชื่อเสียงแคว้นเราป่นปี้ควรจะลงโทษสถานหนักแต่พระเอกก็ถามสวนมาว่าตอนเข้างานมาเนี่ยท่านบอกว่าวันนี้จะดูค่าชื่อเสียงย่อยยับทำไมท่านถึงรู้เรื่องนี้ล่วงหน้าล่ะหรือว่าท่านสมคบกับคนต่างชาติสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาทำลายแคว้นเราอ้าวซวยเลย ทางเจ้ากรมพิธีพ่อของกัวเป่าคุณเห็นว่าท่าไม่ดีแล้วก็ออกมาแก้ตัวให้บอกว่าพวกเขาไม่ลงรอยกันก็อาจจะพูดไปเรื่อยเปื่อยแต่ว่าเรื่องที่ฟ้านเสียงขโมยผลงานเนี่ยเรื่องใหญ่ต้องลงโทษ พระเอกก็กระดกเหล้าแล้วก็เดินออกไปโชว์ร่ายกลอนที่เขาท่องจำมาจากเมื่อชาติที่แล้วเป็นกลอนที่ยาวมากและสวยงามทรงคุณค่าเขาดื่มไปด้วยแล้วก็ร่ายกลอนไปด้วยยิ่งพูดก็ยิ่งเร็วต้องให้ขันทีหลายคนเนี่ยมาช่วยกันจด ทุกคนก็ตื่นตะลึงกันใหญ่เมาเมาแบบนี้ยังสามารถสร้างสรรค์กลอนระดับนี้ขึ้นมาได้ ร่ายกลอนเสร็จเขาก็เมาหลับไปกลางงานเลย การที่พระเอกร่ายกลอนสดๆได้ขนาดนี้ไม่มีใครกล้าคิดว่าเขาจะลอกผลงานคนอื่นอีกชัดเจนว่าอาจารย์โจเนี่ยแหละสร้างเรื่องมาทำลายเด็กรุ่นหลังอาจารย์เนี่ยถึงกับกระอักเลือดเลย ฮ่องเต้ก็ให้คนหาพระเอกกลับจวนแม่เล็กก็ให้สาวใช้มาดูแลแต่ว่าฟ้านลู่ลู่บอกว่านางจะดูแลเองพอแม่เล็กออกไปพระเอกก็รีบกินยาแก้เมาจากนั้นก็ไปบุกวังตามแผน ท่านอาอูจูเข้าไปก่อนเดินดุ่มๆอยู่ในวังแน่นอนว่าหัวหน้าขันทีหงซื่อเสียงเขาเป็นระดับปรมาจารย์มีคนนอกมาเดินเพ่นพ่านในวังเขาย่อมจะรู้ตัวแล้วเขาก็ลงมืออูจูก็สู้โดยใช้วิชาของกระบี่สีทัศนาแต่ทำให้เหมือนว่าอยู่ในขั้นที่เก้าก็ล่อหัวหน้าขันทีออกไปได้ แต่ว่าพระเอกเนี่ยก็ใช่ว่าจะเข้าไปง่ายๆเพราะว่ามีไอ้นักธนูนั้นเฝ้าอยู่เขามีประสาทสัมผัสทั้งหูและตาเนี่ยดีมากอูจูก็บอกว่าห้ามวิ่งบนหลังคาแล้วก็อย่าเร่งฝีเท้าด้วยให้ใช้วิธีเดินลัดเลาะเอาถึงจะสามารถหลบสายตาและการฟังเสียงของเขาได้ ในที่สุดก็มาถึงห้องไทเฮาก็ใช้ควันสลบนะเพื่อเข้าไปใต้เตียงเนี่ยมีช่องลับแล้วก็มีกุญแจอยู่จริงๆก็รีบเอาออกมาแล้วก็เอาไปให้ช่างทำกุญแจที่พี่หวังหามาให้เนี่ยทำของปลอมขึ้นมา จากนั้นต้องเข้าวังอีกรอบเอาของปลอมไปแทนที่ แต่ระหว่างทางเนี่ยเขาเห็นว่ามีคนลึกลับคนหนึ่งถูกพาไปที่ตำหนักของพระคณิษฐาก็เลยแอบไปดูปรากฏว่าเป็นอาจารย์จวงที่แท้แผนการกล่าวหาว่าพระเอกขโมยผลงานคนอื่นเป็นแผนการของพระคณิษฐา และที่อาจารย์จวงยอมทำก็เพราะว่าเซียวเอินปีศาจร้ายที่อยู่ในคุกเนี่ยเป็นน้องชายแท้ๆของเขาเขาอยากจะให้ปล่อยตัวน้องมาและทางเดียวที่เซียวเอินจะถูกปล่อยได้ก็คือต้องให้มีการแลกตัวนักโทษพระคณิษฐาก็เลยปล่อยข่าวให้ทางเป่ยฉีรู้ตัวสายลับที่ส่งไปจนเกิดการเจรจานี้ขึ้น ส่วนการที่นางติดต่อกับอาจารย์จวงได้นั่นอาศัยเจ้ากรมพิธีพ่อของกัวเป่าคุณไปเยี่ยมอาจารย์จวงแล้วก็แอบพามาหานาง พระเอกเนี่ยกำลังแอบฟังเพลินๆนะทางด้านองครักษ์หญิงของพระคณิษฐาก็จับได้ก็กระโดดขึ้นมาลงมือสู้กันพระเอกเก่งกว่านางนะแต่ว่าสู้กันแบบนี้เสียงก็ดังไปทั่วเหล่าองครักษ์ก็เลยแห่กันมาเพียบพระเอกก็ใช้วิชาตัวเบาหนีจากทุกคนได้แต่ว่าหนีจากไอ้มือธนูนั้นไม่พ้นขณะที่อยู่บนกำแพงกำลังจะออกจากวังได้ก็โดนธนูยิงเข้าที่บั้นเอวด้านหลังไอ้นักธนูก็ออกมาดูเจอหัวธนูหักอยู่แล้วก็มีเศษเสื้อผ้าแปลว่ายิงโดนแน่ๆก็ให้ลูกน้องตามล่าส่วนตัวเขาก็มารายงานพระคณิษฐานางบอกว่าต้องหาตัวและฆ่าคนนั้นให้ได้เพราะว่ามันแอบได้ยินเรื่องสำคัญการที่นางเปิดเผยชื่อเหยียนปิงอินสายลับของแคว้นออกไปเนี่ยเป็นความผิดที่ใหญ่มากๆทางนักธนูก็รับปากก็ถูกนางชุบเลี้ยงมานะจึงเชื่อฟังนางทุกอย่าง แต่เขาก็บอกว่าดูจากรูปร่างส่วนสูงเขาสงสัยว่าจะเป็นฟ้านเสียนองครักษ์หญิงบอกว่าเป็นไปไม่ได้เมื่อคืนฟ้านเสียนเมามากใครๆก็รู้แต่พระคณิษฐาก็บอกว่าให้ไปเช็คดู ทางด้านฟ้านรั่วๆนะอยู่ในห้องของพระเอกถึงเช้าพระเอกก็ยังไม่กลับมาสักทีนางก็ร้อนใจมากแม่เล็กก็จะเข้ามานางได้แต่อ้างนู่นอ้างนี่สักพักไอ้นักธนูนั่นก็มาอ้างว่าทางวังให้มาเยี่ยม รั่วๆก็ออกไปพยายามจะพูดถ่วงเวลาบอกว่าพี่ชายเนี่ยยังเมาอยู่ แต่ไอ้นี่เหมือนรู้ทันนะเพราะว่าเขาหูดีเขาฟังแล้วเหมือนว่าในห้องไม่มีใครก็จะเข้าไปให้ได้ถึงกับผลักนางออกแต่นางก็ยังเกาะไว้แน่น สักพักได้ยินเสียงพระเอกบอกว่าให้เข้ามาเถอะ พอเข้าไปก็เจอพระเอกจริงๆก็ขอคุยกันสองคนเขาบอกว่าเมื่อคืนมีมือสังหารลอบเข้าวังมาแล้วเขายิงธนูใส่ธนูของเขาเนี่ยต่อให้เป็นเหล็กกล้าก็เอาไม่อยู่คนที่โดนยังไงต้องบาดเจ็บแน่นอนก็เลยจะขอดูที่เอวของพระเอก พระเอกก็บอกว่าเมื่อกี้นะเจ้าผลักน้องหญิงของข้าใช่ไหมงานพนันกันข้าจะถอดเสื้อให้ดูหากว่าไม่มีร่องรอยเจ้าต้องไปคุกเข่าขอโทษนาง ไอ้นักธนูตอนนี้ก็มั่นใจแล้วว่าต้องเป็นพระเอกแน่ๆก็เลยตกลง แต่พอเปิดผ้าดูแล้วกลับไม่มีการบาดเจ็บอะไรเลย คือด้วยความแรงของธนูเขาเนี่ยต่อให้มีอะไรมากั้นก็จะต้องทะลุเข้าไปได้แน่นอนต่อให้เป็นระดับปรมาจารย์ถ้าโดนเข้าไปก็ต้องบาดเจ็บนี่ไม่มีร่องรอยเลยแปลว่าไม่ใช่พระเอกจริงๆ แล้วเขาก็เป็นลูกผู้ชายพอนะในเมื่อรับปากไว้แล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วก็คุกเข่าขอโทษฟานลั่วๆถ้าพระเอกกลับเข้าห้องก็กระอักเลือดออกมาคือธนูเนี่ยมันไปโดนตรงกุญแจพอดีเขาก็เลยไม่บาดเจ็บภายนอกแต่ว่าความแรงของธนูเนี่ยก็ทำให้เขาบอบช้ำภายในท่านอาก็บอกว่าไอ้ที่นักธนูเนี่ยพูดว่าแม้แต่เหล็กกล้าก็เอาไม่อยู่เขาไม่ได้โกหกแต่ว่ากุญแจเนี่ยไม่รู้ว่าทำจากอะไรแข็งกว่าเหล็กกล้าซะอีก ในที่สุดก็ได้เวลาเปิดหีบของท่านแม่ปรากฏว่าข้างในเนี่ยมันเป็นเหล็กทรงกระบอกยาวๆมีกลไกท่านอาไม่รู้จักนะแต่ว่าพระเอกรู้เขาบอกว่ามันคือสุดยอดอาวุธ แล้วก็มีจดหมายถึงท่านอาอู่จูท่านอาก็ให้พระเอกอ่านให้อะนะ แม่พระเอกเนี่ยเรียกท่านอาว่าจูจูน้อยนางบอกว่าข้าชอบเจ้ามากถ้าเจ้ายิ้มเยอะๆนะจะต้องมีสาวมาหลงรักแน่นอนเจ้าคงจะไปตีกับคนที่วิหารนั่นแล้วคงแพ้กลับมาอีกละสิข้าอยากให้เจ้ามีความฝันของตัวเองหาสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำตัวข้าเนี่ยผ่านมายังโลกใบนี้เคยดูเคยเล่นเคยเป็นมหาเศรษฐีแล้วเคยดึงหนวดฮ่องเต้เฒ่าด้วยเหลือแต่รวมแผ่นดินเป็นปึกแผ่นที่ข้าไม่ลดตัวลงไปกระทำ จู่ๆน้อยเจ้าไม่รู้ว่าข้ามาจากที่ใดข้าเดียวดายยิ่งข้าอ้างว้างเหลือเกิน พออ่านของท่านอาจบก็ไปดูในหีบมันมีช่องลับแล้วก็มีจดหมายอีกฉบับหนึ่งพอหยิบขึ้นมาอ่านเนี่ยเนื้อความว่าสวัสดีลูกชายข้ารู้เจ้ามีคำถามมากมายกับทั้งตัวเจ้าตัวข้าและโลกใบนี้ข้าจะตอบให้ ฟ้านเสียนไม่มีการย้อนเวลาไม่มีโลกคู่ขนานที่นี่ยังคงเป็นโลกของพวกเราโลกที่เราอยู่เนี่ยมันมีมาหลายพันล้านปีทุกๆช่วงเวลาหนึ่งจะมียุคที่เรียกว่ายุคน้ำแข็งซึ่งโลกเนี่ยจะปกคลุมไปด้วยหิมะและน้ำแข็งเราไม่รู้ว่าช่วงเวลานั้นจะมาถึงเมื่อไหร่แต่พวกเราเนี่ยได้ไปเปิดประตูต้องห้ามทำให้เกิดยุคน้ำแข็งขึ้นแล้วก็ทำให้ยุคสมัยของพวกเราเนี่ยต้องจบลง เจ้าเคยดูหนังไซไฟไหมที่มีคนแช่แข็งในเครื่องอุปกรณ์ผ่านกาลเวลาไปเนิ่นนานอุปกรณ์ก็เปิดออกข้าคือคนที่ออกมาจากอุปกรณ์นั่นตอนที่ข้าตื่นมาเนี่ยยุคน้ำแข็งได้ผ่านพ้นไปนานมากแล้วแล้วก็มีเผ่าพันธุ์มนุษย์เกิดขึ้นใหม่ พวกเขาผ่านทั้งยุคชนเผ่ายุคสังคมทาสและตอนนี้มาถึงยุคก่อตั้งอาณาจักรคนที่ตื่นจากการแช่แข็งเนี่ยไม่ได้มีแค่ข้าพวกเขาก็ถ่ายทอดวัฒนธรรมต่างๆให้เหล่ามนุษย์นั่นก็เลยทำให้โลกนี้ยังมีการใช้ภาษาจีนและความคุ้นเคยบางอย่างเหมือนกับโลกในยุคของเรา พวกเขามองพวกเราว่าเป็นตำนานซึ่งถูกเรียกว่าวิหารเทพ ส่วนเจ้าฟ้านเสียนที่เจ้ากลับไปเป็นทารกได้เนี่ยเพราะว่าเจ้าไม่เหมือนใครเจ้าไม่ได้ตื่นขึ้นมาจากน้ำแข็งแต่มันเป็นการทดลองเอาความทรงจำเนี่ยมาแปลเป็นข้อมูลและเจ้าเป็นตัวทดลองเดียวที่สำเร็จ หากเจ้าอยากจะรู้ความลับมากกว่านี้ที่บ่อน้ำในเรือนไท่ผิงเนี่ยจะมีประตูลับสิ่งที่เจ้าอยากรู้อยู่ในนั้นแต่เมื่อเจ้ารู้เจ้าจะถูกกำหนดให้กลับไปยังที่ที่ข้าหนีมาเผชิญหน้ากับความน่ากลัวสูงสุดหากเลือกไม่เปิดเจ้าสามารถใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขทุกอย่างให้เจ้าเลือกเองสุดท้ายฝากดูแลอู่จูด้วยปอลอบนโลกนี้ไม่มีลมปราณ พระเอกก็งงสิไม่มีได้ไงก็ไอ้ที่เขาใช้อยู่เนี่ยมันก็ลมปราณชัดๆแถมเป็นจุดเด่นเขาด้วย จังหวะนั้นพี่หวังก็มาหานะบอกว่าเรื่องที่พระเอกบุกวังเนี่ยถูกเฉินผิงผิงจับได้แล้วเพราะว่าไอ้ช่างทำกุญแจนั่นน่ะดันเป็นสายของเฉินผิงผิงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแถมฝากมาบอกด้วยว่าอยากจะทำอะไรก็ทำเถอะหากมีปัญหาเขาจะเก็บกวาดให้และหากว่าไม่ไหวก็ให้มาบอกเขา แต่พระเอกก็อยากจะลงมือเองก่อนเรื่องที่ต้องรีบทำตอนนี้เลยก็คือเอากุญแจปลอมเนี่ยไปแทนที่เดิมก่อนเพราะว่าเมื่อคืนนี้ทำไม่สำเร็จตอนนั้นเขาจะต้องเข้าวังอีกรอบแน่นอนว่าใช้แผนเดิมไม่ได้แล้วก็ต้องใช้วิธีใหม่คือเขาจะปลอมตัวเป็นขันทีติดตามนางเอกเข้าวังไป นางเอกก็เลยช่วยซ้อมให้นะว่าขันทีเนี่ยจะต้องทำท่าทางอะไรยังไงบ้าง ช่วงเวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นเวลาแห่งความสุขแล้วก็มีค่ามากๆนางเอกเนี่ยอยู่ในวังตั้งแต่เล็กพ่อแม่ไม่สะดวกจะมาหาบรรยากาศในวังก็มีแต่ความเย็นชาจนมีพระเอกเข้ามาในชีวิตนางเนี่ยแหละนางถึงได้รู้จักความอบอุ่นอ่อนโยนส่วนพระเอกเนี่ยพอเข้าเมืองหลวงมาก็ต้องเหนื่อยกับการคอยระวังพวกกลอุบายต่างๆจากฝ่ายนั้นฝ่ายนี้มีแต่นางเอกเนี่ยแหละที่เหมือนเป็นที่ว่างสำหรับพักใจให้เขาได้คลายความเหนื่อยล้า พอถึงวันรุ่งขึ้นพระเอกก็ปลอมตัวเข้าวังไปนางเอกก็ชวนไทเฮาออกไปชมสวนเพื่อจะให้พระเอกเนี่ยเข้าห้องได้และแล้วงานก็สำเร็จเรียบร้อย วันต่อมาอยู่ดีมีใบปลิวนะโปรยไปทั่วเมืองเลยเนื้อหาเนี่ยโจมตีพระคณิษฐาว่านางทรยศแผ่นดินขายข่าวสายลับของเราที่ส่งไปที่เป่ยฉีเรื่องนี้กระจายไปทั่วตัวนางเองก็ได้ข่าวฮ่องเต้ก็ได้ข่าวด้วยแต่ใครเป็นคนโปรยใบปลิวนี้แม้แต่สำนักตรวจสอบก็จับตัวไม่ได้ที่แท้แล้วเป็นพระเอกนั่นแหละที่สั่งการให้ท่านอาอู่จูนทำให้ซึ่งท่านอาเนี่ยก็ลงมือไร้ร่องรอยนะไม่มีใครจับได้อยู่แล้ว ทางด้านเหยียนลู่ไห่พอรู้ข่าวเขาก็คุยกับจูเก๋อเขาบอกว่าหากว่าปิงอินลูกชายของเขาเนี่ยถูกทางเป่ยฉีจับได้เองว่าเป็นสายลับเขาก็ไม่โทษว่าอะไรแต่หากว่าถูกจับได้เพราะว่ามีคนฝั่งเราเนี่ยไปแฉเขาจะไม่ยอมแล้วเขาสงสัยว่าเฉินผิงผิงน่าจะมีส่วนด้วยเพราะว่าเฉินผิงผิงเนี่ยอยากจะดันฟ้านเสียงขึ้นตำแหน่งแต่ว่าปิงอินเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่แข่งคนสำคัญ กลับมาทางด้านพระเอกนะกำลังรื่นเริงกับผลงานที่คิดว่าไม่มีใครจับได้แน่ๆว่าเขาทำแต่ที่ไหนได้เฉินผิงผิงมาหาบอกว่ากระดาษที่เจ้าใช้เนี่ยมันเชื่อมโยงไปได้ว่ามาจากร้านขายหนังสือของเจ้า แล้วเขายังรู้อีกว่าแผนขั้นต่อไปของพระเอกก็คือจะหาทางบีบให้เจ้ากรมพิธีเนี่ยมาเป็นพยานเพราะว่าเขาคือคนที่แอบพาอาจารย์จวงไปหาพระคณิษฐาเจ้ากรมพิธีก็คือพ่อของกัวเป่าคุณนะนะนอกจากนี้เฉินผิงผิงยังจับคนขับรถม้าได้และเขาก็สารภาพแล้วว่าเจ้ากรมพิธีเนี่ยแอบพาอาจารย์จวงออกมาจริงๆเรียกได้ว่าตอนนี้พยานพร้อมเหลือแต่ให้พระเอกพูดมาคำเดียวจะจัดการพระคณิษฐาหรือไม่ ในที่สุดพระเอกก็บอกออกไปข้าต้องการให้นางออกจากเมืองหลวง เฉินผิงก็เลยมารายงานฮ่องเต้ทางด้านพระคณิษฐาเนี่ยนางก็ยอมรับแค่ว่าได้แอบเจออาจารย์จวงจริงแต่ก็คุยกันแค่เรื่องวรรณกรรมมันเป็นความผิดของเจ้ากรมพิธีต่างหากที่จัดแจงพามาให้ส่วนเรื่องการขายข่าวสายลับเนี่ยนางไม่เกี่ยวเลย เฉินผิงผิงก็บอกว่าเรื่องที่ปิงอินถูกส่งไปเป็นสายลับมีแต่คนในราชสำนักกับสำนักตรวจสอบเท่านั้นที่รู้และพอนางพบอาจารย์จวงไม่นานผู้เป่ยฉีก็จับปิงได้เลยมันไม่บังเอิญไปหน่อยเหรอ แต่พระคณิษฐาเนี่ยนางก็มีไม้เด็ดนางแก้เกมโดยบอกว่ายังมีอีกคนหนึ่งที่รู้ว่าปิงเนี่ยถูกส่งไปเป็นสายลับนั่นก็คือฟ้านเสียนเพราะก่อนเข้าเมืองหลวงมาเนี่ยฟ้านเสียนเคยเจอกับปิงกลางทางอ้าวแบบนี้กลายเป็นว่าผู้ต้องสงสัยว่าเป็นคนขายข่าวสายลับวนกลับมาที่พระเอกเฉยเลยเออนางก็แสบนะ ขากลับออกมานางก็อาสาเข็นรถเข็นให้กับเฉินผิงผิงนางก็บอกว่าได้ข่าวท่านสนิทกับฟ้านเสียนนี่และนางก็พูดปิดท้ายเป็นเชิงเยาะเย้ยนะว่าท่านรู้สึกเหมือนว่าโยนหินไปแต่มันดันตกใส่ขาตัวเองหรือเปล่าเออประมาณว่าจะเอาผิดนางแต่ว่ากรรมเนี่ยดันไปลงที่ฟ้านเสียนซะงั้น ไม่นานพี่หวางก็มาแจ้งพระเอกนะว่าเรื่องมาถึงตัวแล้วคือถ้ามีผู้ต้องสงสัยมากกว่าหนึ่งก็เอาผิดนางไม่ได้แล้วแหละ แล้วเหมือนว่าท่านผู้นำก็จะจนปัญญาแล้วก็เรียกพระเอกเข้าพบ ก่อนออกจากจวนเนี่ยก็เจอกัวเป่าคุณนะมาคุกเข่าขอร้องให้พระเอกยกโทษให้แล้วก็ไปช่วยพ่อเขาทีพ่อเขาได้ถูกจับในข้อหาที่ว่าเป็นขุนนางแต่ว่าไปสมคบกับคนในวังหลังจัดแจงพาอาจารย์จวงไปหาพระคณิษฐาพระเอกก็บอกว่าเขาช่วยอะไรไม่ได้หรอกกัวเป่าคุณก็โกรธใหญ่คือเขาจะไปโทษพระเอกเฉยเลยนะ พระเอกก็มาเจอเฉินผิงผิงผิงก็บอกว่าพระคณิษฐาแพ้แล้ว แล้วเขาอธิบายคือต่อให้มีหลักฐานแน่นหนาว่านางเนี่ยขายข่าวสายลับให้เป่ยฉีจริงๆแต่ฮ่องเต้ไม่มีทางจะไล่นางไปหรอกเพราะยังไงนางก็เป็นราชนิกูลแต่แผนของเฉินผิงผิงก็คือล่อให้นางพูดเรื่องที่ฟ้านเสียนเจอปิงอินออกมาเพราะเรื่องนี้มีแต่คนในสำนักตรวจสอบเท่านั้นที่รู้ถ้านางรู้เรื่องนี้ได้แปลว่านางจะต้องมีสายอยู่ในสำนักนี้และสำนักนี้เป็นของฮ่องเต้โดยตรงการที่นางยื่นมือเข้ามาเท่ากับว่าลองดีกับอำนาจฮ่องเต้ซึ่งเป็นเรื่องที่ฮ่องเต้ไม่มีทางจะยอมตอนนี้ก็เหลือแค่หาสายของนางให้เจอนางก็จะแพ้เกมนี้แล้ว เอาล่ะจบไปแล้วกับตอนที่หกตอนนี้ฉากสำคัญเพียบเลยทั้งตอนได้โชว์ร่ายบทกวีทั้งตอนบุกเข้าวังหลวงและที่สำคัญคือตอนอ่านจดหมายของท่านแม่จำได้ว่าตอนดูครั้งแรกเนี่ยผมว้าวกับฉากเฉลยตรงนี้มากเลย คือเคยดูหนังย้อนเวลามาเยอะแล้วตอนแรกก็คิดว่าเรื่องในคงย้อนเวลาเหมือนกันแต่กลับกลายเป็นว่ามันเป็นโลกอนาคตที่ผ่านยุคน้ำแข็งมาเออผมว่าไอเดียดี ใครเคยดูหนังซีรีส์แนวต่างโลกเรื่องไหนที่แบบว่าไอเดียเจ๋งๆแบบนี้หรือว่าดีกว่านี้ก็มาแชร์กันได้นะแล้วก็เหมือนเดิมใครที่เคยดูแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งสปอยเนื้อหาที่เกินจากที่เล่านะแต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ